Digital Product ที่เป็น graphic design ตัวอย่างไอคอนเนาะมันไม่ไม่มันไม่ได้ยากเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือเราจะต้องใช้โปรแกรมนอกเหนือจาก Canva นั่นเอง แต่ว่าโปรแกรมหลักๆที่พิมพ์สอนเนี่ยจะเป็น Canva อะไรนะต่อไปนะคะก็จะเป็นพวก brush ต่างๆเนี่ยถ้าเราจะเห็นได้ชัดเนี่ยก็คือพวกอ่า Procreate ต่างๆนะคะในการทำ brush ต่างๆ หรือรวมไปถึงการทำ room light นะคะ present ต่างๆนะคะ อันนี้ก็ ใครที่ทำตัว Procreate ได้ก็อาจจะลองทำ brush นะคะเพื่อที่จะไปขายนะคะ brush ตัวนี้เนี่ยก็สามารถหาได้ใน Creative Fabrica ดังนั้นก็คุณก็สามารถไปขายใน Creative Fabrica สำหรับคนที่เปิด Etsy ได้ก็สามารถขาย brush ใน Etsy ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ Birthday อันนี้เดี๋ยวค่อยลงลึกกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปแบบเร็วๆเนาะก็จะมีพวก Birthday เชิญบัตรเชิญต่างๆ Wedding นะคะการ์ด Wedding ก็จะแยกออกไป ตัว Wedding เดี๋ยวพิมพ์ขอบอกอีกนิดนึง ถ้าคุณจะขายเฉพาะแบบเวด บัตรเชิญ Wedding เนี่ย มันก็จะดูแบบ เราไปทำเราไป เราไปหาใน Canva เราก็ผลิตออกมาเองก็ได้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีแบบพวก Table Card พวก บัตร Welcome พวกบัตรเชิญ พวกเมนูอาหารหรือว่าอะไรที่เอามารวมกันเป็นเซตแล้วพอเขาซื้อปุ๊บเนี่ยเขาสามารถไปจัดงานแต่งงานได้เลยเนอะไหมแค่ไปเปลี่ยนชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาว แบบเนี้ยมันจะทำให้ product คุณขายง่ายกว่าที่คุณจะทำบัตรเชิญแค่ใบเดียวแล้วลงขายนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราก็ค่อยมาทำกันด้วยนะ เพราะมันมีไซส์อะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยลงลึกกันตอนออกแบบนะคะอ่าตัวนี้ก็เป็น ใบปลิวต่างๆนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยลงลึกตอนที่เราทำกันนะคะ อ่าแล้วก็พวก restaurant เมนูต่างๆค่ะ อันนี้เดี๋ยวค่อยลงลึกกันนะคะ อ่ะต่อไปก็จะเป็น
ต่อไปก็
business card เนาะเหมือนกันคอนเซปต์เดียวกันเลยนะคะ business card เนี่ยเราสามารถที่จะทำคอนเซปต์ให้เป็น business card ที่ลูกค้าสามารถนำไปปริ้นได้ หรือจะเป็น digital business นะคะที่ลูกค้าสามารถที่จะกดคลิกลิงก์ที่หน้า bio แล้วก็ลิงก์ไป ที่เอ่อเอ่อลิงก์ไปตามหน้าเขาเรียกไงตามหน้าหน้าโซเชียลมีเดียหน้าเว็บไซต์หรือว่า อะไรต่างๆของเรานะ เดี๋ยวพิมพ์จะเข้าไปในบทของ เอาพิมพ์ไปอัปเดตตัวนี้เพิ่มให้ใน Digital Template นะคะ เป็นคอร์สที่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปอัปเดตเพิ่มให้นะ ส่วนใครที่อยากจะรอเรียนไลฟ์สดก็สามารถรอเรียนเดี๋ยวพิมพ์จะอัปเดตนะคะในบทเรียนหรือทางหน้า Facebook นะคะอ่ะต่อไป เนาะอ่ะแล้วก็พวกรีซูเม่ต่างๆ
ต่อไปค่ะก็
cover ต่างๆนะ อันนี้ก็เป็น template เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราค่อยทำกันอีเมล cover นะคะ